ปิดช่องคอมเมนต์เดือด เพราะทัวร์ลงหนักมาก วันที่ เก้า ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ กรณีรายการโหนกระแสเชิญหมอดู และอาจารย์เบียร์ และหมอดูวิชาเขมร อาจารย์ควีนมหาเลียบ และอาจารย์โจ อัปเดตล่าสุด ตอนแรกปิดช่องคอมเมนต์ ต่อมามาชี้แจงและขอโทษ มีข้อความหลุดว่า บอกงมงายในพุทธศาสนา เธอชี้แจงว่า คุณมีสิทธิ์ที่จะเชื่อในสิ่งอื่นได้ ตัวคุณก็งมงายเหมือนกัน คุณบอกพระพุทธเจ้า พูดถูกหมดจริงหมดใช่หมด เอาจริง บางอย่างที่พระพุทธเจ้าพูด ก็อาจจะพิสูจน์ไม่ได้นะ ดิฉันไม่ได้ว่าคนที่นับถือศาสนาพุทธนะครับ ดิฉันแค่ยกตัวอย่างให้เห็นว่าคุณเองก็กำลังงมงายในศาสนาของคุณ ว่าพระพุทธเจ้าพูดอะไรถูกหมดจริงหมดใช่หมด อาจารย์ควีนมหาเลียบ ต่อมาไหว้สวย ด่วนปิดเพจหนีแล้ว หลังทัวร์ลงเละ อาจารย์ควีน ซัดคนตื่นธรรม บอกว่าสื่อสารผิด เธออธิบายว่า สื่อสารผิดหลังบอกชาวพุทธงมงาย ข้อความจากอีซอขยี้ข่าว อาจารย์ควีนมหาเลียบ ขอชี้แจงหลังออกโหนกระแสและโดนทัวร์ลงฉ่ำๆ เรื่องมันมีอยู่ว่า คนที่มารุมด่าดิฉัน อย่างหยาบคาย คือคนที่มาจากกลุ่มปฏิบัติธรรม ของคุณเบียร์ และส่วนใหญ่เป็นคนที่บอกว่าตัวเองตื่นธรรมแล้ว คนที่ไปคอมเมนต์ว่าอยู่ฝั่งดิฉัน ก็โดนด่าด้วย สรุปว่าพวกคุณปฏิบัติธรรมกันจริงๆใช่ไหม ส่วนเรื่องประเด็นศาสนาพุทธดิฉันไม่ได้หมายความว่าคนที่นับถือศาสตร์พุทธงมงายอันนี้หลงประเด็นครับ ดิฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น เพราะดิฉันเองก็ศรัทธาในคำสอนของพระพุทธเจ้า แต่เข้าใจว่าการสื่อสาร ทำให้เข้าใจผิด หากมีตรงไหนที่ทำให้เข้าใจผิดดิฉัน กราบขออภัยชาวพุทธจริงๆจากใจ แต่ดิฉันจะไลฟ์หรืออัดคลิปอธิบายในประเด็นนี้อีกครั้ง เพื่อให้เข้าใจตรงกันทุกฝ่ายครับ อาจารย์ควีนมหาเลียบ ส่งคอมเมนต์ชาวโซเชียล ติดตามอาจารย์เบียร์มาปีกว่าแล้วครับ อาจารย์มีบุญมหาศาลมาก มีบุญคุณทำให้หลายต่อหลายคนกลับมาเชื่อคำสอนพระพุทธเจ้าที่แท้จริง มีความเห็นถูกกราบขอบพระคุณอาจารย์เบียร์มากๆครับ ธรรมะกระชากจิตกระชากใจมากๆ ตื่นรู้ตั้งแต่รู้จักอาจารย์ครับ ขออาจารย์ดูแลตัวเองดีๆ แข็งแรงปลอดภัยครับ พระพุทธเจ้าถูกผิดไม่รู้แต่ฟังธรรมแล้วใช้ชีวิตง่ายขึ้น ก็ดีสำหรับผมแล้วครับ แม่หมอพลาดแล้ววอวอ ได้ดูดวงตัวเองก่อนออกรายการไหมครับ ดูดวงตัวเองก่อนมาออกรายการแล้วใช่ไหมครับ พูดแบบนี้แสดงว่ายังไม่เคยอ่านหลักธรรมจริงๆครับ หลักคำสอนของพระพุทธเจ้านี่คือระดับศาสตราจารย์ทางด้านจิตวิทยาและปรัชญาเลยนะครับ เป็นแก่นหลักทางด้านพฤติกรรมของมนุษย์เลยครับ พูดในฐานะที่ศึกษาด้านจิตวิทยานะครับ พระพุทธเจ้าไม่ได้บอกให้เชื่อแต่ท่านบอกให้ลองปฏิบัติตามทางที่ท่านแนะ ผลจะเป็นอย่างไร สำเร็จหรือไม่อยู่ที่ตัวเรา เพราะคนที่ปฏิบัติเท่านั้นที่จะรู้ด้วยตัวเอง ถ้าดีไม่จริงจะอยู่มาได้ สองพัน กว่าปีหรอครับ อยู่สำนักดีๆอยู่แล้ว แม่หมอไม่น่ามาโหนเลยดับอนาถแท้ไม่แน่จริง คือตายเยี่ยงเขียด ศาสนาพุทธแท้ๆนี่โคตรจะวิทยาศาสตร์ที่สุดละครับ เป็นศาสนาของเหตุและผล ไม่งมงายพิสูจน์ได้ ไปศึกษามาใหม่นะครับ พระพุทธเจ้า ท่านกล่าวสอนในสิ่งที่เป็นไปได้คนเป็นโรค ซึมเศร้าฟังธรรม คำสอนปล่อยวางได้ยังหายฟังธรรมแล้ว สบายใจใช้ชีวิตเรียบง่ายไม่งมงาย ห้าพัน ค่าดูดวงท่องเว ค่าเทอมลูกๆ ห้าสิบห้า ธรรมะไม่เสียเงินครับ ถ้าศึกษาอย่างถูกต้อง และมีสติ เหตุผลส่วนตัวและกัน เดี๋ยวลากตะรุไปดราม่า ข้อความสำคัญจากท่านพุทธทาส อาตมาเขียนลงไป โดยไม่กลัวใครด่าว่า ไสยศาสตร์ยังจำเป็นสำหรับคนปัญญาอ่อน เมื่อในโลกนี้ มันยังมีคนปัญญาอ่อนอยู่มาก ก็เก็บไว้ อย่าเลิกอย่าพ่อ เลิกเรายังอ่อนแอ ปัญญาอ่อนคืออ่อนแอเราไม่กล้าเผชิญหน้ากับสิ่งที่น่ากลัว ที่เขาว่าไว้อย่างน่ากลัวเข้าใจไม่ได้ นั่นแหละ ปัจจัยของไสยศาสตร์เรียกว่าที่มั่นป้อมค่ายของไสยศาสตร์ มันมีอยู่อย่างมั่นคง คือความไม่รู้ของเรา และความกลัวของเรา จุด ทีนี้ สิ่งถัดไปก็คือว่าทุกคนต้องการอำนาจที่จะเหนือผู้อื่น มันอยากเหนือผู้อื่น ทั้งนั้นแหละ นี้ก็เป็นความรู้สึกอย่างสัญชาตญาณ หมูหมากาไก่ตัวไหน ก็ตามมันอยากเก่งเหนือตัวอื่น ทั้งนั้นแหละ มันจะยกตัวข่มตัวอื่นทั้งนั้นแหละ อาตมาเลี้ยงไก่เลี้ยง สุนัขเลี้ยงแมวมามากแยะแล้ว เห็นชัดเลยว่าแต่ละตัว มันอยากจะเหนือตัวอื่น อยากจะข่มตัวอื่น มันเป็นสัญชาตญาณ ฉะนั้น คนนี่มันก็เหมือนกันละมัน อยากจะเหนือผู้อื่น พอเขามาบอกว่า ถือคาถานี้สิ จะเหนือใครหมดชนะใครหมดเลย คือคาถานี้สองสามคำสิ คนก็รับเอาไป เราจะเก่งกว่าผู้อื่น จะเหนือกว่าผู้อื่น มีตบะมีเดชมีอะไรก็ไม่ทราบ ที่ว่ามันถือคาถานี้เท่านั้นแหละ แล้วมันจะเหนือผู้อื่น เพราะฉะนั้นไสยศาสตร์มันก็เต็มไปหมด ที่จะมีอำนาจเหนือผู้อื่น อุตส่าห์ทำสมาธิทำอะไรต่างๆนานา เพื่อจะมีตบะเดชะอยู่เหนือผู้อื่น ไสยศาสตร์เป็นอย่างนั้น จุด มีปัญหาปัจจุบันพุทธศาสตร์เสียเปรียบไสยศาสตร์ เพราะมันไม่ถูกกับสัญชาตญาณเดิมๆของคน ไม่ถูกกับสัญชาตญาณเดิมๆของคน ถ้าฟังไม่ถูก ก็ว่า เพราะมันไม่ถูกกับความโง่เดิมๆของคน พุทธศาสตร์มันไม่ถูกกับความโง่เดิมๆของคน มันก็เสียเปรียบ ไสยศาสตร์ไสยศาสตร์ มันก็รุ่งเรืองซิก็ขึ้นหน้า เพราะมันถูกกับความโง่เดิมๆของคน ถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงความโง่เดิมๆเสีย มันก็ยังต้องบูชาไสยศาสตร์กันต่อไป จุด มันน่าสงสัยอยู่ว่า ถ้าพลเมืองทั้งหมดบูชาไสยศาสตร์นี้ มันจะสร้างความเจริญให้แก่ประเทศชาติได้หรือไม่ ช่วยกันคิดดูกันทุกคนด้วย ถ้าพลเมืองยังบูชาไสยศาสตร์อยู่ทุกคน นี้มันจะทำประเทศชาติให้เจริญได้หรือไม่ อาตมาสงสัยแต่ไม่กล้าพูดให้เป็นสิทธิของทุกคนพูดดีกว่า เราจะสร้างชาติกันได้ โดยวิธีใด ถ้ายังบูชาไสยศาสตร์กันอยู่อย่างที่มีพิธีรีตองเต็มไปหมดนี่ข้อนี้ ไม่ออกชื่อมันกระทบกระเทือน แต่ว่าเรามีสิทธิจะวิพากษ์วิจารณ์ ยิ่งสร้างด้วยไสยศาสตร์ ก็ยิ่งเพิ่มปัญหา ขอขอบคุณ เพจ สาม plus News และเพจอีซอขยี้ข่าว และเพจรายการโหนกระแส และโปรดติดตามต่อไปจ้า ฝากรบกวนกดต่อตามด้วยจ้า